เราไม่ได้จัดรายการด้วยกันมากี่ปีแล้วครับอ้อม
ยี่สิบเก้าปีค่ะ
เราไม่ได้จัดรายการมาไม่ได้จัดรายการด้วยกันมา ยี่สิบเก้า ปีคือเดี๋ยวก่อนนะฮะ คือหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าเราสองคนเคยจัดรายการด้วยกันจริงๆนะฮะ เดี๋ยวมีหลักฐานให้ดูครับคือผมเนี่ยคือคนที่ได้จัดรายการคู่กับอ้อมตั้งแต่วันแรกที่อ้อมเป็นดีเจเลย อยากเห็นหลักฐานไหม
ไม่กล้าเห็นเลยอ่ะ
ขอหลักฐานหน่อยฮะ นี่คือวันแรกที่อ้อมมาจัดรายการฮะผมมีหน้าที่นำช่อดอกไม้ไปมอบให้
ค่ะ
อ้อมเป็นคนเดียวนะเป็นดีเจคนเดียวที่พี่มอบช่อดอกไม้ให้ตอนดีเจอ้อยจัดวันแรกพี่ไม่สนใจเลยนะ พี่แบบอ้อมเท่านั้นและนอกจากนั้นภาพต่อไปฮะ รู้ว่าจะตื่นเต้นเตรียมขนมนมเนยมาดูแลด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ภาพต่อไปในที่สุดวันนั้นก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับนี่เป็นดีเจที่แบบ
อ้อมโตมากับการเป็นดีเจคู่กับพี่เต้แต่ถ้าเท้าความน่าจะ นานกว่าบางคนที่ตอนนี้อายุยังไม่เกิดหรอมั้งตอนนั้นอะ
ใครเคยฟังพี่อ้อมจากรายการ Hot Wave บ้างฮะยุคนั้น โอ้ใช้ได้ใช้ได้
แหมถ้าทันจัดรายการยุคนั้นอย่าให้คุยเลยว่าเรารุ่นไหนอะ ยี่สิบเก้าปีโดยประมาณนะคะ
ไม่น่า
<coughs> มีใครเคยกดโทรศัพท์ไปขอเพลงไหม ใครเคยกดโทรศัพท์ไป Hot Wave บ้าง
กดติดป่ะใครเคยกดติดแล้วแบบได้คุยกับอ้อมบ้างไหมฮะ โอ้มีด้วยอ่ะมียกมือมา
คน
ตอนนั้นอ้อมอ้อมจัดช่วงอะไรนะที่ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษอ่ะ
ตอนนั้นจัดกับพี่เต้นะคะจะเป็นการที่เราต้องสัมภาษณ์นักร้องใน
ครับ สัมภาษณ์ผู้คนมากมาย
ในช่วงนั้นแล้วก็ตอนหลังอ้อมก็ไปดูแล Hot Track ถ้าใครเคยฟังการจัดอันดับเพลงฮิตในช่วงเวลานั้นมันจะเป็น ยี่สิบ อันดับสำหรับ Hot Track ค่ะ
ซึ่งเขารวมคะแนนยังไงนะตอนจัดชาร์ตเพลงเนี่ยนะ
ก็จะนับจากคุณผู้ฟังนะคะที่โทรเข้าไปขอ ในเบอร์ข้างหลังแล้วเรายังเป็นเบอร์เจ็ดตัวยังไม่มีคำว่าศูนย์สองด้วยนะคะ
ไม่มีแบบไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะไม่มี พวกแบบ โปรแกรมสื่อสารนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะแพ็คลิงก์ยังไม่มีเลยฮะตอนนั้น
ยังแล้วเราจะต้อง
โทรศัพท์ล้วนๆ
เขียนจดหมายคุยกันหรือส่งเป็นโปสการ์ดนะคะ
ส่งจดหมายเขียนจดหมายหาดีเจกันนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีเพลงมากมายที่ผ่านเข้ามาแล้วก็อ้อมจะต้องเป็นผู้รายงานว่าสัปดาห์นี้เพลงไหนคือเพลงฮิตดังนั้นเพื่อไม่ให้เพื่อเป็นการย้อนไปถึงบรรยากาศช่วงนั้นสมมุติเรากำลังจัดรายการนั้นจริงๆแต่วันนี้เราจะเรียกช่วงนี้ว่า ขอเชิญพบกับช่วงเวลาพิเศษของ Hot Wave ในวันนี้นะครับนี่คือช่วงเรารัก เก้าสิบ สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตให้รักดูแลชีวิตโอ้โหอยู่เป็นฮะอยู่เป็น ปรบมือให้กับไทยประกันชีวิตด้วยฮะ เนื่องจากว่าอ้อมเป็นผู้ที่ดูแลช่วงรายงานชาร์ตดังนั้นเนี่ยเพลงฮิตยุค เก้าสิบ อ้อมต้องรู้จักหมดโอเคป่ะใช่ไหม
อ้อมมีสิทธิ์ตอบอะไรได้บ้างพี่
ไม่มีทางเลือกอื่นใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเก่งมาก ดังนั้นวันนี้นะฮะเราจะจำลองเหตุการณ์นะครับแต่ว่าเนื่องจากเราไม่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงไม่มีทั้งสิ้นผมจะประกาศชื่อเพลงฮิตในยุค เก้าสิบ และอ้อมต้องร้องเพลงนั้นครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตอนติดต่อมาบอกแค่ว่ามานั่งจัดรายการเป็นดีเจคู่กับพี่เต้เฉยๆไม่พูดเรื่องร้องเพลงด้วย
นี่คือช่วงหลอกน้องมาร้องเพลงฮะ โอเค เอาละครับนี่คืออันดับหนึ่งประจำสัปดาห์นี้นะครับของคลื่น Hot Wave เพลงแรกของเราวันนี้คือเพลง
พี่เดี๋ยวก่อนใจอ้อมเต้นมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันต้องมันต้องท้าทายหน่อยเพลงนี้ ยังยินดีครับเพื่อน
เฮ้ยขึ้นให้หน่อย ขึ้นต้นว่า อะไรนะอะไรนะโหขึ้นเก่าไปผ่านมาทางนี้เมื่อไรให้เธอเข้ามา หากยังมี
โอ้ขอเสียงให้อ้อมด้วยฮะ เฮ้ยดีว่ะ
คุณทุกคน
ต่อไปเราจะมีแขกรับเชิญคนไหนแล้วเขาไม่ว่าเราเชิญอ้อมมาร้องแบบนี้นะฮะ ทดแทนได้ทุกคน
นี่ใจมันเต้นมากเลยนะ
เพลงต่อไปนะครับอันนี้
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังยังมันมันมีหลายอันดับฮะอันดับต่อไปก็เป็นเพลงที่ฮิตมากในช่วงนี้มีผู้คนขอกันเข้ามาเยอะมากครับเพลง ชาวนากับงูเห่า
ตึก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 
เฮ้ย
ตึก
มันไม่เข้าเพลงแล้ว
ตึก ตึกตึกมันนึกไม่ออกมันได้แต่เนี้ยตึกตึกใครนึกออกอะตึก
โอเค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 ขอเสียงปรบมือให้อ้อมฮะ คือก็ไม่จำเป็นว่าถึงจะเป็นดีเจจากช่วงช้านะฮะก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องร้องได้ทุกเพลงแต่ผมว่าเพลงต่อไปเนี่ยอ้อมต้องร้องได้แน่นอนครับนี่คือเพลงฮิตประจำสัปดาห์นี้ครับเพลง มนัสจัง
มันฉันสุขสมฉันรื่นรมสมนัตถึงใจมันยิ้มมันแย้มมันร่าเริงมันเปิดบานมากมายกินดีอยู่ดีนอนก็ดีมันก็ดีทั่วไปคนมันสุขใจทำอะไรก็สุขใจ มันชื่นไปหมดสุดแสนสดใสจะทำอะไรยังไงขนาดไหนก็เป็นดี เอา
Work มากเลยอ่ะ
พี่ถามอ้อมสักคำไหม เอาจริงนะคะตอนติดต่อ พี่อ้อมแค่มายืนคู่กับพี่เต้เป็นดีเจของ Hot Wave ทำให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนึกถึงตอน เก้าสิบ ไม่ได้พูดอีสามเพลงนี้เลยค่ะ
ได้ครับไม่ได้มาแล้วต้องใช้ให้คุ้มโอเคเพลงสุดท้ายและจะไม่รบกวนอ้อมละขออีกเพลงเดียว อันนี้ก็ฮิตมากเป็นเพลงฮิตที่แบบโอ้โหติดอันดับอยู่หลายสัปดาห์มากนะครับ เชื่อว่าอ้อมร้องได้แน่นอน
พี่เชื่อมาทุกเพลงอะ
<laughs> พี่เป็นคนเต็มไปด้วยความเชื่อครับ เพลงนี้คือเพลง ครึ่งใจ
ฉันเองก็เสียใจ เสียใจไปแล้วครึ่งหนึ่ง